ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเต้ยครับ คุณเต้ยเล่าว่า สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ผมค่อนข้างที่จะสนมากๆ สนชนิดที่ว่าเจ็บตัวได้แผลทุกวัน และถูกแม่ตีทุกวันด้วย ซึ่งอาจจะด้วยนิสัยของผมที่เป็นคนไม่กลัวอะไร เลยทำให้ผมกลายเป็นเด็กซนกล้าเล่นกล้าลุยมากกว่าเด็กคนอื่นๆในวัยไล่เลี่ยกัน ถ้าพูดถึงเรื่องผีแล้วล่ะก็จะถูกหยิบยกเอามาพูดหลอกเด็กคนไหนก็ได้ เพราะขึ้นชื่อว่าผี เด็กส่วนมากเขาก็จะกลัวกัน แต่ไม่ใช่กับผม แล้วเวลาที่มีงานศพ ผมก็มักจะขึ้นไปดูด้วย ตอนที่เขาเปิดโลงศพให้ดูหน้าของคนตายเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเด็กคนอื่นพากันวิ่งหนี แต่ผมนี่วิ่งเข้าใส่ แล้วพอเห็นแบบนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย กลับดูเท่ขึ้นมาซะอีก เพราะได้รับคำยกย่องชมเชยจากเพื่อนๆว่าเป็นคนเก่งคนกล้า อยู่มาวันหนึ่ง ตอนนั้นผมเรียนชั้นป.5 มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนพอดี คือโรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนขนาดเล็กประจำหมู่บ้าน อยู่ติดกับถนนใหญ่ เป็นถนนเส้นหลักซึ่งเป็นปากทางเข้าหมู่บ้าน มันก็จะมีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดเวลา วันนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงบ่ายหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ ผมยืนล้างถาดอาหารของตัวเองอยู่ที่จุดล้างจาน ผมได้ยินเสียงเบรกรถเสียงดังเอี๊ยด เสียงลากยาว คือมันดังมาก และก็มีเสียงดังเหมือนวัตถุบางอย่างตกกระแทกกับตัวรถ ซึ่งจุดที่ผมยืนล้างถาดอาหารอยู่ไกลจากถนนมากพอสมควร แต่ผมได้ยินเสียงชัดมาก แสดงว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันต้องรุนแรงมาก พอสิ้นเสียงนั้น ทุกคนต่างวิ่งกรูกันไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนว่านักเรียนไม่สามารถออกไปนอกรั้วโรงเรียนได้ ต่างก็พากันยืนเกาะรั้วดู ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่วิ่งไปเกาะรั้วโรงเรียนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่กลางถนนในสภาพคว่ำหน้า เลือดไหลอาบเต็มพื้นถนน รถกระบะคันเก่าหน้ารถพังยับอัดกับเสาไฟฟ้าข้างถนนจนเสาเอียง ภาพเหตุการณ์น่ากลัวมาก จนครูต้องไล่เด็กนักเรียนกลับเข้าห้อง บางคนถึงกับหน้าซีดเป็นลมล้มพับไปเลยทีเดียว ตอนนั้นผมก็หันไปพูดกับเพื่อนว่ากูว่าตายแน่ นอนนิ่งเลือดท่วมขนาดนั้น คำพูดของผมหมายถึงผู้หญิงปริศนาที่นอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนน จากนั้นผมก็ถูกไล่ให้กลับเข้าห้องเรียน ผมได้แต่ยืนมองดูไกลๆไม่นานนัก ทั้งรถตำรวจรถพยาบาลรถกู้ภัยก็แห่กันมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาผ้าขาวคลุมร่างที่นอนอยู่กลางถนน และร่างคนขับรถกระบะก็ถูกนำออกมาจากรถขึ้นรถพยาบาลไป ผมก็รอฟังว่าผู้หญิงคนที่ถูกรถชนนั้นเป็นใคร แต่ก็ไม่มีใครรู้ ผมได้ยินครูคุยกันว่า ไม่รู้ผู้หญิงที่ตายเป็นใครเป็นคนหมู่บ้านไหน เพราะใบหน้ายุบเข้าไปและเละไปหมดจนดูไม่ออก คงต้องรอให้ญาติมาตามหา หลังจากเลิกเรียนพวกผมก็พากันขี่รถจักรยานคู่ใจกลับบ้าน บทสนทนาระหว่างทางก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุรถชนเมื่อกลางวัน เพื่อนของผมคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า คนที่ตายเขาจะเป็นผีมาหลอกพวกเราไหมวะ เพราะเขามาตายอยู่หน้าโรงเรียนของเราพอดี เพื่อนๆก็พากันเอออคิดกลัวกันไปต่างๆนานา มีแต่ผมคนเดียวที่บอกว่าจะกลัวทำไม ผีไม่มีอยู่จริงซะหน่อย ถ้ามีเราทุกคนก็ต้องเห็น แล้วถ้าเกิดว่าคนเราตายแล้วไม่ไปไหนยังวนเวียนอยู่บนโลก คนก็ล้นโลกได้ขี่คอกันอยู่นะสิ เพื่อนของผมก็ได้แต่ส่ายหน้าและอวยพรให้ผมได้เจอผีจริงๆสักครั้ง ตกค่ำวันนั้น จู่ๆผมก็ไม่สบายไข้ขึ้นสูง ผมถูกจับแยกให้ไปนอนคนเดียว แม่เอาฟูกมาแยกให้ผมนอนคนเดียวพร้อมทั้งกางมุ้งให้ ด้วยความที่ผมไข้ขึ้นสูงมากๆทำให้ผมไม่มีสติ รู้ตัวอีกทีก็คือเช้าแล้ว ตอนที่ตื่นขึ้นมาก็งงเหมือนกันเพราะมีพระห้อยอยู่รอบมุ้งเต็มไปหมด แม่เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนผมนอนเพ้อและก็ละเมอลุกออกจากมุ้งไปยืนที่บันไดบ้าน ทำท่าเหมือนจะกระโดดลงไป โชคดีที่พ่อคว้าตัวเอาไว้ได้ แต่ที่แปลกมากๆเลยก็คือ ผมพูดเป็นเสียงผู้หญิง แม่ก็เลยถามว่าฝันอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า ซึ่งผมก็ตอบแม่ไปว่าไม่ได้ฝันอะไรเลย และเช้านั้นผมก็ไปโรงเรียนได้ตามปกติ ไม่ได้มีไข้เหมือนเมื่อคืน พอไปถึงที่โรงเรียน ผมก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังจุดเกิดเหตุเมื่อวาน ซึ่งรอยคราบเลือดบนถนนยังคงชัดเจนอยู่ เศษกระจกและเศษชิ้นส่วนขนาดเล็กๆของรถบางชิ้นยังคงกระจัดกระจายอยู่บนท้องถนน ผมเห็นเงาดำๆลักษณะเหมือนคนนั่งอยู่ตรงจุดที่เป็นรอยเลือดนั้น จู่ๆเงาดำนั้นก็ลุกขึ้น แล้ววิ่งพุ่งตรงเข้ามาหาผม ผมก็ตกใจมาก รู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สักพักผมกลับรู้สึกเศร้าและใจสั่นอย่างบอกไม่ถูก และผมก็ร้องไห้ออกมาแบบชนิดที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ทุกคนต่างก็ตกอกตกใจกันใหญ่ ผมเอาแต่ร้องไห้โดยที่มันหยุดไม่ได้ จนครูต้องพาผมไปส่งที่บ้าน พอพ่อกับแม่เห็นผมร้องไห้โฮก็ตกใจ ตอนนั้นผมรับรู้เหตุการณ์ทุกอย่าง แต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย มันรู้สึกอึดอัด รู้สึกจุกเหมือนมีคนมานั่งทับ จนกระทั่งมีใครบางคนเอาสร้อยพระมาสวมที่คอให้ ผมถึงได้รู้สึกโล่ง ตอนนั้นทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงร้องไห้ของผมนั้นมันฟังดูเหมือนเสียงผู้หญิง คนรอบข้างเริ่มรู้สึกถึงอาการแปลกๆของผม ตามความเชื่อก็ต้องไปหาคนทรง ที่หมู่บ้านของผมจะมีคนทรงประจำหมู่บ้าน แกชื่อว่าตะเกียน แกเป็นร่างทรงของผีปู่ ซึ่งเป็นผู้ดูแลหมู่บ้าน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน ศาลนี้ตั้งอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งติดกับที่นาของผู้ใหญ่บ้าน ในทุกๆปีชาวบ้านจะจัดพิธีเลี้ยงศาลปู่ตาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ชาวบ้านแต่ละครอบครัวก็จะนำอาหารคาวหวานมาร่วมกัน โดยเชื่อว่าผีปู่ที่สถิตอยู่ในศาลปู่ตาจะช่วยดูแลหมู่บ้านให้สงบร่มเย็น ดังนั้นถ้าหากมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้าน และชาวบ้านสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ก็มักจะขอให้ตะเกียนแกเข้าทรงผีปู่ให้ วันนั้นพ่อกับแม่ผมก็พาผมไปที่บ้านของตะเกียน ตะเกียนแกอยู่ที่บ้านพอดี แกก็เลยบอกให้พ่อกับแม่ผมไปจัดแจงตกแต่งขันห้าพร้อมเครื่องเซ่นคาวหวาน แล้วไปรอที่ศาลปู่ตาท้ายหมู่บ้าน พ่อกับแม่ผมก็รีบจัดแจงทำตามที่แกบอก จากนั้นก็พาผมไปที่ศาลปู่ตา ตอนที่ผมกับพ่อแม่ไปถึง ก็เห็นตะเกียนรออยู่แล้ว ตะเกียนจัดการปัดกวาดทำความสะอาดศาลจนสะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วแกก็ปูเสื่อนั่งอยู่ด้านหน้าศาล จู่ๆท้องฟ้าที่แดดเปรี้ยงยามบ่ายก็เริ่มครึ้ม มีเมฆมวลลอยมาบดบังแสงแดด ผมเริ่มรู้สึกหนาวเย็นเหมือนคนจะเป็นไข้ จังหวะนั้นหางตาผมหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าเละยืนอยู่ข้างทาง ผมร้องเฮ้ยขึ้นด้วยความตกใจ ตะเกียนแกก็เลยบอกให้ผมตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆ แกให้ผมยกจานขันห้าขึ้นหัวและกล่าวตามแก จากนั้นตะเกียนแกก็นั่งหลับตา พอตาเกี้ยนลืมตาขึ้นแกก็หยิบบุหรี่5 มวนที่อยู่ในจานขึ้นมาสูบพ่นควันผุยๆไม่มีไอไม่มีสำลัก ทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยตาเกี้ยนแกเป็นคนไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แกทรงผีปู่ แกจะสูบบุหรี่ชนิดที่เรียกได้ว่าสิงอมควันยังต้องอาย ตาเกี้ยนมองจ้องมาที่ผม สายตาแกดูน่ากลัวจนผมต้องหลบตา แกถามผมว่า มึงไปทำอะไรมามึงไปดูเขาตายเหรอ ผมพยักหน้า จากนั้นตะเกียนก็ทำเสียงดุพูดขึ้นว่า มึงมันปากดีปากหาเรื่อง ผมนั่งตัวสั่น ยอมรับว่ากลัวมาก ถึงแม้ว่าผมจะชอบไปดูศพชอบเล่นพิเรนทร์ไม่เคยกลัวอะไร แต่ผมก็ไม่เคยเห็นพิธีกรรมทรงผีปู่เลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะโดยปกติแล้วเขาจะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามา พอได้มาสัมผัสด้วยตัวเองผมกลับรู้สึกกลัว ตะเกียนบอกให้ผมมองไปที่ถนนลูกรังฝั่งขวามือ ซึ่งเป็นจุดที่ผมเห็นผู้หญิงหน้าเละ ผมก็กล้ากลัวที่จะมองไปอีกครั้ง ตะเกียนก็ทำเสียงดุและบอกให้ผมหันไปมอง จากนั้นแกก็ถามผมว่า มึงอยากเห็นมากไม่ใช่เหรอได้เห็นสมใจมึงหรือยัง ผมมองไปเห็นผู้หญิงใบหน้าเละ และยืนตรงที่เดิม ลักษณะเหมือนเขาจะเดินตรงเข้ามาหาผมแต่เข้ามาไม่ได้ เหมือนกับว่าเขาเดินอยู่ที่เดิม ผมตัวสั่นงันงกน้ำตาคลอ หันมองหน้าพ่อกับแม่เพื่อขอความช่วยเหลือ แม่ของผมก็เลยถามขึ้นว่า จะต้องให้ผมทำยังไง ตะเกียนหลับตานั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนที่จะลืมตาขึ้น และคุยกับแม่ของผมว่าให้พาผมไปขอขมาเขา เพราะว่าผมไปพูดจาไม่ดี ถ้าไม่งั้นเขาก็จะตามผมอยู่อย่างนี้ ผีปู่จะช่วยกันดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นให้ได้เฉพาะตอนที่อยู่ในหมู่บ้านเท่านั้น ตอนนั้นพ่อกับแม่ต้องพาผมไปตามหาว่าผู้หญิงคนที่ตายเป็นใคร เพื่อไปขอขมาเขา ปรากฏว่าไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ตำรวจเองก็ยังตามหาญาติไม่เจอ เขากลายเป็นศพไร้ญาติที่ต้องเอาร่างไปฝังไว้ที่สุสานจีน ซึ่งเป็นสุสานฝังศพไร้ญาติก่อน ผมกับพ่อแม่ก็ต้องตามไปขอขมาที่สุสานศพไร้ญาติ ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปในสุสานจีน ปกติแล้วที่สุสานจะมีพื้นที่เป็นสัดส่วน จะมีคนคอยดูแล มีแม่กุญแจปิดล็อกประตูรั้วเอาไว้ คนนอกหรือคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปเด็ดขาด เพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล พอผมได้เข้าไปก็เลยเห็นว่าในสุสานมีการแบ่งชนชั้นวรรณะกันอย่างชัดเจน สุสานของคนรวยก็จะดูสะอาดสะอ้านยิ่งใหญ่ ส่วนสุสานของคนที่ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็จะดูธรรมดาธรรมดา บางจุดก็ดูเหมือนไม่ได้รับการดูแล ส่วนสุสานศพไร้ญาติก็จะถูกแยกเอาไว้ ซึ่งอยู่ท้ายๆ มีแค่แท่นปูนก่อเรียงกันเอาไว้ มีหญ้าขึ้นค่อนข้างรก พอเข้าไปก็จะรู้ได้เลยว่าศพของผู้หญิงที่ผมต้องมาขอขมาอยู่ตรงจุดไหน เพราะจุดนั้นจะสะอาดสะอ้านดูใหม่ ตอนนั้นทั้งที่แดดจ้าแต่กลับมีลมเย็นพัดมาตลอดเวลา ลมพัดแรงระดับหนึ่ง ตั้งแต่เหยียบย่างเข้ามาในสุสาน แม่ของผมก็พูดมาตลอดทางว่า วันนี้พาลูกชายมาขอขมา ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี วันนี้พาลูกชายมาขอขมา ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ผมถือจานขันห้าและพวงมาลัย มาหยุดยืนที่หน้าหลุมศพของหญิงนิรนามคนนั้น แม่บอกให้ผมตั้งใจอธิษฐานขอขมา บอกเขาว่าผมไม่ได้ตั้งใจ ขอให้เขาอโหสิกรรมให้ ในขณะที่ผมหลับตาและระลึกถึงผู้หญิงคนนั้น ผมรู้สึกว่ามีลมเย็นๆเหมือนลมหนาวพัดผ่านด้านหลังผมไป พร้อมกับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นเบาๆ จากนั้นก็มีเสียงคนดูแลสุสานพูดขึ้นว่า ไม่ต้องร้อง เดี๋ยววันหนึ่งก็มีญาติพี่น้องมารับ อยู่นี่ก็มีเพื่อนเยอะแยะ คำพูดคนดูแลสุสาน ทำให้ผมรู้ว่าเสียงร้องไห้นั้นไม่ได้มีผมแค่เพียงคนเดียวที่ได้ยิน หลังตั้งจิตบอกกล่าวขอขมาเสร็จ คนดูแลสุสานก็แนะนำให้ผมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วย ซึ่งพ่อกับแม่ของผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้ว เหตุการณ์หลังจากนั้น ผมก็ไม่ได้เจอดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นอีก และจากคนไม่เชื่อเรื่องผีก็กลายเป็นคนกลัวผีไปเลย แต่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบเท่านี้ อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ผมเรียนอยู่ชั้นประถม คือมันนานมากจนผมไม่ได้เก็บมาคิดแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ผมสอบเข้าเรียนมหาลัยได้ ผมมารู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งบ้านเพื่อนของผมอยู่จังหวัดติดกันกับผม ผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่บ้านเพื่อน จะบอกว่าไปเที่ยวก็คงจะไม่ถูก เพราะไปช่วยมันขนข้าวขึ้นยุ้งข้าว ในวันที่ผมไปนอนบ้านมัน คืนแรกที่ผมไปถึงผมก็โดนดีเลย ผมปวดฉี่กลางดึก ก็เลยรู้สึกตัวตื่นขึ้น จังหวะที่ผมลุกขึ้นนั่งผมเห็นมีคนยืนอยู่ที่ปลายเตียง ที่แรกเข้าใจว่าเป็นเพื่อน แต่พอเพ่งดู ลักษณะรูปร่างเป็นผู้หญิง ผมเริ่มรู้สึกกลัวในใจ จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาให้ผมเห็น เป็นใบหน้าที่เละจนดูไม่ได้ ภาพความทรงจำในวัยเด็กย้อนเข้ามาในหัวของผม ผมร้องดังลั่นจนทุกคนในบ้านตกใจตื่น และผมก็ยอมรับตรงๆว่าผมถูกผีหลอก เป็นผู้หญิงผมยาวหน้าเละๆ ทั้งเพื่อนของผมที่เป็นเจ้าของบ้านและพ่อกับแม่ของเพื่อนต่างก็น่าเสียไปตามๆกัน แต่ทุกคนไม่ได้พูดอะไร บอกว่าผมคงฝันไปหรือไม่ก็ตาฝาด คืนต่อมาผมก็ฝันเห็นผู้หญิงหน้าเละอีก ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ปกติ ผมก็เลยขอตัวกลับก่อน เพื่อนหนึ่งผมก็เลยต้องพากันกลับเพราะมันหมดสนุกแล้ว สุดท้ายผมก็มารู้ว่า ผีผู้หญิงหน้าเละที่ผมเห็นที่บ้านของเพื่อน เป็นคนเดียวกันกับศพนิรนามที่ผมเคยไปขอขมา ซึ่งหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นตายได้ไม่กี่เดือนญาติก็ตามจนเจอแล้วเอาร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา และผู้หญิงคนนั้นก็เป็นน้าสาวของเพื่อนผมเอง สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องบังเอิญที่เหลือเชื่อที่สุดในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ